insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News อนุสรณ์เตือน นักการเมืองคิดยกมือหนุนประยุทธ์ ตัดสินใจให้ดี เพราะประชาชนให้คำตอบแล้ว หลังธรรมนัสถอนตัวเลิกอุ้มชัดเจน เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด รองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีพรรคเศรษฐกิจไทย ถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล มาเป็นพรรคฝ่ายค้านว่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ได้แสดงจุดยืนไม่สนับสนุน ไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาโดยตลอด สะท้อนความล้มเหลวแทบทุกมิติของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แม้แต่พรรคที่เคยสนับสนุน เคยทำงานในรัฐบาล รู้ดีว่า แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ ทำประเทศหนี้สินล้น ประชาชนหนี้ท่วม ทำประเทศชาติและประชาชนเสียโอกาส แม้เคยเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ก็ทยอยแยกตัวออกมา ตั้งพรรคการเมืองใหม่ และยืนตรงข้ามพลเอกประยุทธ์ยิ่งร้อยเอกธรรมนัสได้ลงพื้นที่ ยิ่งสัมผัสและรับรู้ว่าประชาชนไม่เอา พลเอกประยุทธ์ และต่อต้านอย่างหนัก นายอนุสรณ์กล่าวต่อว่า เชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทยก็มองเห็นถึงสัญญาณลบนี้ของรัฐบาล ถ้าขืนยังพากันหามพลเอกประยุทธ์ต่อ การเลือกตั้งครั้งหน้าจะเอาอะไรไปพูดกับประชาชน เพราะประชาชนได้รับผลกระทบด้านเศรษฐกิจเดือดร้อนและลำบากมากในขณะที่รัฐบาลไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลย การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ ไม่ใช่การอภิปรายตามประเพณี หรืออภิปรายตามเทศกาล ไม่ใช่การอภิปรายเพื่อล้มพลเอกประยุทธ์ เพื่อให้พรรคเพื่อไทยได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลแทน แต่เป็นการทำหน้าที่สะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในวิกฤตเศรษฐกิจสังคม การเมืองที่เกิดขึ้นทั่วทุกหย่อมหญ้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ